เรื่องนี้ต้องยอมพี่เขา ชาวเน็ตทึ่งกับสิ่งที่โน๊ตวิเศษทำให้แพทริเซีย เรื่องนี้ต้องยอมจริงๆ เรียกว่าตั้งแต่ฝ่ามรสุมความรักจนกระทั่งเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการ ความหวานของคู่รักสุดสวีทอย่างคู่ของนางเอกคนสวยแพทริเซียกู๊ดและหวานใจไฮโซหมื่นล้านวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็มีมาให้เห็นกันเรื่อยๆ โดยเฉพาะในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงที่แม้จะไร้รูปคู่สวีทแต่หนุ่มโน้ตก็มีความคลั่งรักแฟนสาวตามกดไลค์ให้สาวแพททุกโพสต์ไม่เคยห่างหาย ยืนยันได้อย่างดีว่าความรักยังดี แถมหวานขึ้นทุกวันได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆ จนแห่แซวกันใหญ่ว่ายอมใจพี่โน้ตคนคลั่งรัก ก็นะมีแฟนสวยเข้าใจได้จ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ